สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Infinity Books กันอีกครั้งนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้กลับมาพบกันกับ podcaster น้องหมีเช่นเคยนะคะ วันนี้จะพาไปอ่านหนังสือ fiction นะเล่มหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าเป็นเล่มคลาสสิกนะคะถ้าพูดแบบว่าให้แบบยิ่งใหญ่ก็คือ อมตะมหานิรันดร์กาลนะคะไม่ว่าจะนานไปสักเท่าไหร่เนี่ยหนังสือเล่มนี้ก็ยังขายดีมากๆและที่อยู่ในมือขนาดนี้ที่จะมารีวิวทุกท่านนะคะก็เป็นฉบับที่ตีพิมพ์ครั้งล่าสุดนะคะเป็นปกใหม่สวยมากนะคะหนังสือเล่มนี้อย่างที่ท่านเห็นหน้าปกก็ชื่อว่า The Alchemist นะคะขุมทรัพย์สุดปลายฝันนะคะเล่มนี้หน้าปกเขียนเลยว่าเป็น bestseller ตลอดกาลแน่สมกับที่คุยจริงๆนะคะขายได้กว่า แปดสิบห้า ล้านเล่มแปลแล้ว แปดสิบสาม ภาษานะคะ นี่ในปกหลังคือเขียนเรียบมากนะเรียบมากแล้วก็พื้นเนี่ยเหมือนกับเป็นรูปทะเลทรายเพราะว่าในตัวเรื่องเนี่ยตัวละครก็จะพาทุกท่านนะคะผจญภัยเหมือนกับไปยังทะเลทรายนะเพราะว่าจะไปตามหาขุมทรัพย์นะคะคือในเรื่องเนี่ยมันพูดถึงเด็กคนหนึ่งนะคะเด็กชายเลี้ยงแกะนะคะซึ่งคนไม่ใช่เด็กเลี้ยงแกะแบบที่ท่านได้ฟังได้ยินในนิทานอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เป็นชายเลี้ยงแกะคนหนึ่งนะที่เป็นเด็กหนุ่มนะที่จะไปตามหาขุมทรัพย์ สุดปลายฟ้านะที่อียิปต์นะคะเพราะว่ามันก็สุดปลายฟ้าจริงๆเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยอยู่ที่สเปนนะคะคือเราก็งงเพราะว่านักเขียนเนี่ยไม่ใช่คนสเปนนะแต่ว่าพูดถึงสภาวะพื้นที่ในสเปนก็อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดมากแต่เราก็จะแบบอู้ว้าวนะคะคือปกติเนี่ยเราจะชินส่วนตัวนะแบบสมมติเราเป็นนักเขียนไทย เราก็จะพูดถึงบริบทไทยไงหรือว่าถ้าพูดถึงบริบทต่างแดนก็จะพูดถึงในนามว่าเป็นคนไทยในต่างแดนแต่อันนี้จะต่างไปนิดนึงนะก็เป็นนักเขียนชาวต่างชาติเลยแต่พูดถึงสเปนนะคะคนเขียนก็คือคุณเปาโลคูเอลยูนะคะคุณเปาโลเนี่ยในปกหลังเขาจะเขียนว่าเป็นนักเขียนร่วมสมัยที่ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งนะคะโอ้หนังสือของเขาเนี่ยขายได้กว่าโอ้ก่อนเลยนะสามร้อยยี่สิบล้านเล่มทั่วโลกแปลเป็นภาษาต่างๆถึงแปดสิบสามภาษา เขาเกิดที่นครริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลนะคะเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นเจ้าของผลงานหนังสือที่มีผู้อ่านมากที่สุดในปัจจุบันหลายเล่มนะคะเช่น The Pilgrimage นะคะแล้วก็ขุมทรัพย์สุดปลายฝันซึ่งทำให้เขาเป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติองค์การสหประชาชาติแต่งตั้งให้เขาเป็นผู้ส่งสารแห่งสันติภาพนะคะเป็น Messenger of Peace นะคะ เมื่อปีคริสตศักราช สองพันเจ็ด นะคะแล้วก็เขาได้รับการบันทึกว่าเป็นนักเขียนผู้เป็นเจ้าของผลงานที่แปลเป็นภาษาต่างๆมากที่สุดในโลกเมื่อปีคริสตศักราช สองพันเก้า รวมทั้งเป็นนักเขียนที่มีผู้ติดตามมากที่สุดคนหนึ่งในสื่อสังคมออนไลน์ด้วยนะคะก็มีบล็อกเป็นของตัวเองด้วยเหรอ นะก็คือเปาโลโค L U เนี่ยนะ blog dot com นะคะ P A U L O C O E L H O B L O G นะก็คือ blog dot com นะเอาอีกครั้งนึงนะคะ P A U L O C O E L H O blog นะ B L O G dot com นะก็ใครสนใจก็ไปติดตามได้นะจริงๆส่วนตัวแอบไปเปิดดูแล้วนะก็มีเนื้อหาพอสมควรนะคะ ทีนี้มาดูในอีกปกหนึ่งเขียนว่าเมื่อเธอต้องการอะไรสักอย่างนะทั่วทั้งจักรวาลจะดลบันดาลให้เธอสมปรารถนานะคะเรื่องราวของซานติอาโกเด็กหนุ่มเลี้ยงแกะจากท้องทุ่งในสเปนผู้มีความฝันประหลาด ซึ่งได้นำพาเขาไปพบกับนักทำนายชาวยิปซีนะชายชราลึกลับผู้อ้างตนเป็นกษัตริย์หัวขโมยเจ้าเล่ห์พ่อค้าเครื่องแก้วในดินแดนแปลกหน้าและนักเล่นแร่แปรธาตุผู้กุมกุญแจไขความลับของสรรพสิ่งณจุดหมายปลายทางของการผจญภัยครั้งนี้มีขุมทรัพย์อันล้ำค่าที่สุดในชีวิตมนุษย์เฝ้ารอให้เขาและคุณค้นพบนะคะ คือหนังสือเล่มนี้จริงๆจะพูดถึงเรื่องราวของพระเจ้าพูดถึงเรื่องราวของความเชื่อทั้งในรูปแบบของคริสตศาสนานะแล้วก็ศาสนาอิสลามนะคะก็ คือเราก็สนใจว่าทำไมนักเขียนเนี่ยถึงเลือกที่จะใช้สัญญาของศาสนาเนี่ยเป็นตัวดำเนินเรื่องนะคะ คือในหนังสือมันก็จะไม่ได้บอกว่าสถานการณ์ที่พูดถึงเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ยุคปัจจุบันนะมันกำลังพูดถึงสถานการณ์ที่ มันเกิดขึ้นมานานแสนนานนะคะซึ่งส่วนตัวพออ่านก็ไม่แน่ใจว่าหนังสือเล่มนี้มันพูดถึงยุคสมัยในปีคริสตศักราชใดนะหรือว่ามันอยู่ในยุคก่อนคริสตศักราชหรือมันมันอยู่ในยุคใดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าคือที่แน่ๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะที่อียิปต์มีพีระมิดแล้วนะคะก็จะเป็นเกิดหลังยุคที่มีพีระมิดแล้วแน่นอนนะคะแต่ก็มันก็จะไม่ได้บอกถึงอะไรที่มันเป็นความทันสมัยอะต้องใช้คำนี้นะคะที่หนังสือเล่มนี้มันก็จะพูดถึงขุมทรัพย์คือในเรื่องนี้ก็เด็กหนุ่มเนี่ยที่บอกชื่อซานติอาโกเนี่ยนะคะก็ฝันนะคะฝันถึงไอ้ตัวทรัพย์สมบัติที่ว่าเนี่ย แล้วก็จริงๆเขาเป็นคนเลี้ยงแกะก็จริงอะนะแต่ว่าที่บ้านเขาอยากให้เขาเป็นนักบวชนะแต่ว่า คือเขาเป็นคนชอบในการเดินทางนะเป็นเด็กเลี้ยงแกะที่ชอบการเดินทาง ซึ่งน่าสนใจว่าพ่อเขาเองก็คงจะมีความฝันแบบเดียวกับเขาอะนะแต่ว่าไม่สามารถทำให้เกิดขึ้นจริงได้นะก็เลยยินยอมว่าแบบเออลูกอยากจะไปไหนก็ไปเถอะนะก็เป็นการเหมือนกับตัวเองไม่ได้ทำความฝันน่ะก็ไม่อยากที่จะรั้งบุตรของตัวเองไม่ให้ทำตามความฝันตามนะคะ คือเมื่อเด็กคนนี้ฝัน อยู่นั่นน่ะฝันอยู่นั่นน่ะถึงเรื่องของขุมทรัพย์นะคะ เขาก็เลยตัดสินใจที่จะออกเดินทางนะจากเดิมที่เป็นเด็กเลี้ยงแกะเนี่ย ก็ตัดสินใจว่าอ่ะสมบัติที่มีอยู่ก็คือแกะใช่ไหมที่แน่ๆนะคะถ้าจะไปไหนสักที่หนึ่งเนี่ยคุณจะเอาแกะมาไว้กับตัวเองเนี่ยมันก็บอจีนะก็ต้องขายแกะแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงเรื่องนั้นมันพูดถึงเรื่องราวของการผจญภัยเยอะมากนะคะ คือเราก็มีความรู้สึกว่าเออแปลกดีนะถ้าเราฝันเรื่องเดิมซ้ำๆเนี่ยเราก็อาจจะคิดว่าจิตใต้สำนึกเราคงกำลังพูดถึงอะไรบางอย่าง ส่วนตัวเคยฝันต่อกันค่ะแต่ไม่ได้ฝันซ้ำๆนะแต่เด็กคนนี้เลือกที่จะไปทำ ตามสิ่งที่เขาฝัน ซึ่งมันแปลกนะเพราะว่าในข้อเท็จจริงในชีวิตเราเราคงจะไม่ ไม่ทำอะไรตามความฝันนะที่ว่าไปหาสมบัตินะแล้วสมบัติที่ว่าเนี่ยมันอยู่ในอียิปต์นะก็นึกสภาพเดินทางนะเป็นคนที่ไม่เคยที่จะเดินทางไกลขนาดนี้นะคือไกลมากสุดคือการที่เดินทางในนามของคนที่เลี้ยงแกะนะไปขายขนแกะนะให้กับต่างถิ่น แต่การเดินทางไปอียิปต์เนี่ยมันพูดถึงเรื่องของการไปอีกทวีปหนึ่งนะไปยังทวีปแอฟริกานะคะ ก็พอตัดสินใจเดินทางไปเนี่ยในระหว่างทางนะส่วนตัวคงจะหนังสือเล่มนี้เราจะไม่ลงรายละเอียดนะเพราะว่าโอ้โหแบบคือมันก็ถ้าจะลงลึกไปเนี่ยก็เหมือนเป็นเล่านิทานนะก็ถือว่าเล่านิทานเล็กๆให้ท่านผู้ฟังฟังกันแล้วกันเอ่อเขาเดินทางไปเนี่ยเขาก็จะถูกโกงถูกดักปล้นนะสมบัติพอถูกโกงแล้วเนี่ยเขาก็ไปเจอกับคนที่มีความหลากหลายคือเส้นทางที่เขาไปเนี่ยยังไงเขาต้องมุ่งหน้าไปอียิปต์นะ แต่ว่าในระหว่างทางก่อนนั้นเขาก็ไปหายิปซีนะคือในเรื่องก็น่าสนใจอีก เพราะว่ายิปซีเนี่ยในในนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของการที่ไม่มีความไว้ใจต่อแม่มดเราเรียกว่าคนที่ดูดวงชาวยิปซีอย่างเห็นได้ชัดนะมันก็เป็นลักษณะหนึ่งที่แบบทางยุโรปเวลาเขาจะพูดกันเหมือนกันว่าแบบเอ้ยพวกยิปซีเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่เป็นเร่ร่อนแล้วก็ไว้ใจไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะมันคือมันเป็นการเตือนกันไป โดยเรียกว่าเป็น common sense นะซึ่งเราก็ยังหาคำตอบอยู่ทุกวันนี้นะว่าทำไมเหมือนกันนะในหนังสือหลายเล่มในหนังสือของ Stephen King เอยหรือว่าในการใช้ชีวิตจริงๆเวลาพูดถึงยิปซีเนี่ยก็จะเป็นในเชิงเชิงลบนะคะถ้าพูดตามตรง ทีนี้ในเล่มนี้ก็แบบเออไปให้เขาทำนายนะคะทำนายความฝันก็ปรากฏว่าหญิงยิปซีเนี่ยก็บอกว่าขอสมบัติได้ไหมถ้าที่เธอไปเจอเนี่ยขอหนึ่งในสิบ แล้วจะทำนายให้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเด็กก็แบบโอ้ what นะคะแต่ว่าเออตอนนี้ก็คือไม่มีอะไรจะให้มันเป็นแค่คำสัญญาแบบล่องๆลอยๆใช่ไหมก็แบบเออเออเออได้ได้อะไรเงี้ยเขาก็ทำนายฝันว่าอ้าวก็ให้ไปตามนี้แหละแล้วก็จะเจอสมบัติอะไรประมาณเนี้ยนะเด็กก็แบบ what <laughs> คือก็ไม่เห็นจะแปลให้มันต่างจากเดิมเลยนะคะเขาเดินทางไปก็ไปหลงเชื่อนะคือเราอ่านไปบอกโอ๊ยทำไมซื่ออย่างนี้นะแต่ว่าส่วนตัวคือเราเองก็เคยโดนหลอกเงินหรืออะไรแบบนี้เหมือนกันนะ <laughs> เบี้ยบ้ายไร้ทางใช่ไหมคนเราก็รู้สึกเออจริงๆอย่าไปบอกเลยว่าใครแบบไม่ฉลาดเนี่ยเพราะตัวเองก็เคยโดนถูกหลอกนะแบบในเรื่องที่ไม่น่าจะถูกหลอกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ถูกหลอกนะถูกขโมยแกะไปคือพอไม่มีเงินเนี่ยก็ต้องไปทำงานพิเศษนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะจริงๆแล้วก็คือไปเจอคนคนหนึ่งที่อ้างตัวว่าเป็นกษัตริย์แห่งซาเลมนะคะแล้วก็พูดเหมือนหญิงที่ทำนายดวงชะตานะว่าแบบจะเจออะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามที่จะสอนเด็กคนนี้อันหนึ่งว่า เออชีวิตคนเราเนี่ยนะ คือเหมือนกับอะตรงๆเลยเนาะ เราเรามีสิ่งที่เราจะต้องทำนะคะแล้วก็ท่านก็บอกว่าให้เราลองสังเกตที่สัญญาณ สัญญาณมันจะบอกเราเองว่าจะต้องทำยังไงแล้วก็เหมือนกับมอบหินนะมาให้สองก้อน เอาไว้เช็คนะแบบถ้าไม่แน่ใจอะไรก็ให้เหมือนกับโยนหินถามทางลักษณะนั้นนะเด็กก็งงๆ สุดท้ายพอถูกเหมือนกับหลอกล่อจนหมดตัวนะไม่ใช่ชายชราคนดังกล่าวที่หลอกล่อนะเป็นคนอื่นอีกทีนึงแต่ว่า กษัตริย์บอกว่าจริงๆถ้าจะให้เหมือนกับ เล่าเหมือนกับอธิบายดวงตัวเองอะคล้ายๆกันเหมือนกันเนี่ยก็ให้มอบสมบัติมาเลยนะ เดี๋ยวนี้นะไม่ใช่ไม่ใช่จะมอบให้มอบเลยนะเด็กก็เหมือนกับคือในเรื่องก็ดูซื่อพอสมควรนะซานดิเอโกเนี่ยเด็กเลี้ยงแกะนะก็ก็มอบไปก่อนก็ยังพูดว่าแหมคนนี้ tricky กว่าหญิงยิปซีอีกนะอย่างหญิงยิปซียังบอกว่าเจอแล้วค่อยเอามาให้นะอันนี้คือแบบต้องให้เลยนะคะสุดท้ายก็หมดตัวนะคะหลังจากนั้นไปถูกคนหลอกไปเรื่อยนึกว่าเป็นเพื่อนใหม่แหมที่ดีใจแบบเออให้แบบฝากแกะไว้กับนะฝากแกะไว้กับเสือนะไปซะเลยก็เลยต้องไปทำงานนะคะที่ร้านแก้วนะซึ่งแต่เดิมร้านนี้ก็ขายไม่ค่อยดีอ่ะ แล้วเด็กก็ไปทำวิธีการคือด้วยความตั้งใจการพยายามจะเปลี่ยนแปลงนะก็เลยทำให้ร้านเนี่ยอยู่ดีๆขายดีขึ้นมานะคะ พ่อค้าเครื่องแก้วเนี่ยก็ดีใจมากที่แบบมีเด็กคนนี้อยู่ในชีวิตนะนะแต่ว่าพ่อค้าเครื่องแก้วก็มีความฝันว่าอยากจะไปนครเมกะสักครั้งแต่ไม่เคยไปเด็กก็ถามเอาทำไมอ่ะ พ่อค้าก็บอกว่าเออก็เหมือนที่สุดเลยชีวิตมันก็มาพามาอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ไปอ่ะแล้วก็มีภาระหน้าที่นะแต่ว่าเด็กก็ เหมือนทำงานไปสักพักเก็บเงินเอาปรากฏไปมาเอารวยกว่าตอนที่ยังเป็นเด็กเลี้ยงแกะอยู่อีกนะคะก็เหมือนถอนทุนว่าง่ายก็ตัดสินใจที่จะเดินทางต่อ พ่อค้าเครื่องแก้วก็คงนึกในใจนะในเรื่องว่าเออเดี๋ยววันนี้มันก็ต้องมาถึงก็อวยพร <laughs> โชคดีไปเถอะอะไรเงี้ยแล้วพ่อค้าเครื่องแก้วก็ ก็มีชีวิตดังเดิมต่อไปนะคะ ทีนี้เด็กคนนี้ก็เดินทางนะก็ไปเจอคนอังกฤษซึ่งแบบโอ้โหอยากจะไปเจอคนที่เป็นเขาเรียกว่านักเล่นแร่แปรธาตุที่เปลี่ยนธาตุอะไรก็ได้ให้เป็นทองคำนะซึ่ง มันก็จะเป็นยุคหนึ่งที่เรานึกถึงว่าเออคนพยายามจะไปตามหาเรื่องนี้จริงๆนะหรือว่าแบบ Fountain of Youth นะก็มีคนตามหาเหมือนกันแบบ น้ำพุที่กินแล้วจะชีวิตจะเป็นอมตะซึ่งเราก็แบบนึกในใจถึงบัดนี้เออมันมันเป็นจริงหรอแต่ว่าคุณอย่าคิดอะไรมากเลยเพราะว่าอย่างปัจจุบันถ้าเรามีการหลอกกันด้วยแบบ Ponzi scheme อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมหลอกด้วยแบบเออเหมือนแบบเนี่ยมันมีผลตอบแทนร้อยละหนึ่งต่อเดือนเราก็ยังเชื่อกันอยู่จนถึงปัจจุบันนะดังนั้นก็ไม่แปลกใจที่ว่าพอในหนังสือเล่มนี้ก็พยายามบอกว่าเออมันก็มีคนเชื่อแบบเนี้ยนะเชื่อว่าเออมันมีจริงๆอ่ะคนเปลี่ยนธาตุต่างๆให้เป็นทองคำชายผู้นั้นชายอังกฤษก็ตามหาแบบตั้งใจมุ่งมั่นที่จะตามหามากนะคะแต่ว่าในเรื่องก็เห็นว่าเออยังไม่พบกลายว่าคนที่ไปพบก็คือเจ้าเด็กเลี้ยงแกะซานดิเอโกเนี่ยนะไปพบนักเล่นแร่แปรธาตุซึ่งสามารถ เปลี่ยนสารให้เป็นทองคำนะคือในเรื่องเราก็พยายามจะบอกอุ้ยแล้วเปลี่ยนได้ยังไงนะแต่เขาก็ไม่บอกและคล้ายกับบอกว่าคนเราเนี่ยนะคะ มันมีหน้าที่อยู่ละ มันมี destiny มันมีชะตาที่มันลิขิตมาว่าเราจะต้องเป็นอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่านักเล่แร่แปรธาตุเนี่ยก็เหมือนกับมีจิตอาสานะคะจะพาเด็กคนนี้ไปให้ถึงฝั่งฝันคือไปให้จนถึงแบบใกล้ที่สุดที่จะไปค้นพบขุมทรัพย์อ่าให้ได้นะคะแล้วก็เหมือนกับเป็นคนอย่างรู้ดินฟ้าด้วยนะคือมันจะงงมากว่าเรื่องนี้แบบเป็นเรื่องเรื่องเหนือธรรมชาตินะคะคือในระหว่างทางเด็กก็เดินทางผ่านทะเลทรายไปกับกองคาราวานพบกับความรักบอกให้คนรักรออยู่นะคะแล้วก็เหมือนกับเดินทางไปก็ถูกปล้นอีกนะคะคือถูกปล้นซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยแล้วในที่สุดก็อ่ะตอนจบเนี่ยเขาเจอขุมทรัพย์ไหมไม่บอกนะนะคะมีการทิ้งคลูไว้ให้นิดนึงว่าให้ไปตามอ่านกันเองแต่ต้องบอกว่าเนื่องจากหนังสือเล่มนี้มันเป็นหนังสือที่หลายๆฝ่ายนะคะหรือทั่วโลกให้การยอมรับว่าเป็นหนังสือชั้นบรมครู ขั้นสุดยอดขั้นเทพนะคะ ถามว่าเราอ่านเองในหนังสือเล่มนี้แล้วเรารู้สึกว่า เราได้อะไรนะ ก็ต้องบอกว่าตอนจบของเรื่องแล้วทุกท่าน คือชีวิตของเราเนี่ย มาเหมือนกับแหมนึกถึง Forrest Gump เลยนะคือเหมือน life is like a chocolate box นะ คือเราไม่รู้ว่ารสชาติที่มันได้มาเนี่ยมันจะได้รสชาติอะไร แต่ว่าก่อนที่เราจะได้รับอะไรสักอย่างเนี่ยทุกท่านนะไม่บอกว่าเจอขุมทรัพย์ไหมนะแต่กว่าที่เราจะได้อะไรมาสักอย่างเนี่ย มันคือกระบวนการที่เราจะต้องผ่าน นะกระบวนการที่เราจะต้องผ่านเพื่อไปตามหา สิ่งที่ว่าเนี่ยนะคะ มันมีการใช้คำว่าสัญญาณเยอะมาก คือสำหรับเราเนี่ยถ้าเปรียบเทียบเป็นภาคภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็คงเป็น gut feeling มันเป็นสิ่งที่มันอยู่ในสัญชาตญาณดิบของคุณที่บอกว่าเฮ้ยอันเนี้ยอันนี้มันใช่นะนึกถึงคำโอปราห์วินฟรีนะคือตอนที่เธอว่าเธอนั่งลงแล้วเธอจัดรายการโอปราห์วินฟรีของเธอเนี่ยมัน it just felt right นะคะเฮ้ยมันใช่เลย เราคิดว่าในหนังสือเล่มนี้พยายามจะบอกให้เราหาค้นหาให้เจอว่าจริงๆทุกคนน่ะมันมีสัญญาณที่ต้องบอกว่าเราจะต้องทำอะไรเราจะต้องเจออะไรเราจะต้องค้นพบอะไรเหมือนกับอเล็กซานเดอร์เฟลมิงอเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบลนะโจฮันเนสกูเทนเบิร์กซามูเอลมอส เราจะต้องเป็นอะไรสักอย่างนะเราอาจจะไม่ใช่คนที่แบบกลายเป็นนายกรัฐมนตรีแบบบิ๊กตู่นะไม่ต้องเป็นอย่างนั้นก็ได้นะไม่ต้องเป็นนะแต่ว่าท่านอาจจะเป็นอะไรอ่ะมันเหมือนคนเราเกิดมามันมีบางสิ่งบางอย่างที่จะให้เรามาค้นหาแล้วมาตอบโจทย์ชั่วชีวิตหนึ่งนะ ไอ้คำตอบนั้นเนี่ยหรือว่าสิ่งที่เราค้นหาจากหนังสือเล่มนี้มันบอกว่ามันมีหนึ่งสิ่งนะของเด็กคนนี้ก็ก็ยังงงกันว่าเอ๊ะขอโทษนะ วงเล็บถ้าเจอสมบัติแล้วยังไงต่อไปหาคนรักวงเล็บแล้วยังไงต่อนะมันก็คงไม่ใช่ happy ever after ถูกไหมฮะแต่ว่า นี่แหละพยายามบอกว่าเฮ้ยไปนะเชื่อในสัญชาตญาณตัวเอง ไปค้นพบกับสิ่งที่ตัวเองจะต้องเผชิญนะในระหว่างที่เราจะไป สมมติเราอยากที่จะเป็นหมอนะกว่าที่จะเดินทางไปถึงจุดนั้นเนี่ยมันคงจะยากลำบากนะแต่ว่า เมื่อเราผ่านกระบวนการทั้งหมดโอเควันนี้แหละวันที่เราเป็นหมอจริงๆนั่นนะมันจะบอกว่า it's ready นะเหมือนกัน เราอยากที่จะเป็นอาจารย์เหรอเราอยากที่จะเป็นนักธุรกิจ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านเหรอ เราจะต้องผ่านการถูกโกงนะผ่านการเจ๊ง แต่วันหนึ่งเมื่อเรามองกลับมาวันถึงจุดที่มันพ้นกับแบบพบกับความสมดุลในชีวิต นั่นแหละค่ะมันก็จะเป็นจุดที่บอกว่าเออก็สมควรแล้วนะที่เราจะผ่านอุปสรรคทั้งหลากหลายมาเพื่อให้ เราได้สมบัติจริงๆสมบัติที่มันมีค่าแบบที่เราคู่ควรนะคุณค่าที่เดียนคู่ควรนะนี่เวอร์จริงๆนะแต่ว่าหนังสือเล่มนี้มันก็จะบอกในลักษณะนั้นซึ่งเราอาจจะต้องตั้งคำถามเหมือนกันว่าเรื่องอีกหลายคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรจะทำอย่างไรนะคือหนังสือเล่มนี้ก็อาจจะไม่ได้ให้คำตอบแก่ทุกอย่างแน่นอนท่านคงต้องอ่านหนังสือในชีวิตผ่านมาหลากหลายสิบเล่มหลายร้อยหรือแม้กระทั่งหลายพันเล่มนะเพื่อค้นหาคำตอบชั่วชีวิตว่าอะไรเนี่ยมันคือแก่นสาระหรือว่าอะไรคือสิ่งที่เราต่างค้นหาเพื่อเป็นคำตอบสำหรับชีวิตของเราเองนะแต่สุดท้าย หนังสือเองอาจจะไม่ใช่คำตอบนะแต่ว่ามันเป็นตัวเรานั่นแหละที่ผ่านกระบวนการทั้งหลายรวมทั้งการเรียนรู้การอ่านและอุปสรรคในชีวิตและจะบอกว่านั่นแหละค่ะเราอยากที่จะค้นพบอะไรนะแต่ส่วนตัวปัจจุบันยังไม่พบนะคะและถ้าท่านผู้ฟังพบแล้วท่านบอกด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ขอรีวิว The Alchemist ให้คะแนนไปเลยนะคะเก้าเต็มสิบสำหรับหนังสือเล่มนี้ และทุกท่านถ้าอ่านแล้วชอบหรือไม่ชอบยังไงมาเมาส์กันหน่อยอยากฟังนะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะที่ฟังกันจนจบรายการ Infinity Books ของเรานะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่กับหนังสือเรื่องอะไรโปรดติดตามรอกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะและสวัสดีค่ะ